เคราะห์ซ้ำกรรมซัดอย่างต่อเนื่องสำหรับจังหวัดระยองเกาะเสม็ด หลังจากมีเหตุการณ์น้ำมันดิบของบริษัท สตาร์ ปิโตรเลียม รีไฟน์นิ่ง จำกัด เอส พี อาร์ ซี รั่วลงสู่ทะเลและชายฝั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คราบเก่ายังไม่ทันจางหาย ปรากฏว่าเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ เกิดน้ำมันรั่วซ้ำจุดเดิม แม้การขจัดคราบน้ำมันบนชายหาดแม่รำพึงได้รับการแก้ไข แต่ดูเหมือนผลกระทบใต้ท้องทะเล ยังต้องใช้ระยะอีกยาวนานหลายปีกว่าจะฟื้นตัว ทำให้ภาคธุรกิจล้มเป็นกระดาน ผู้คนไม่มีความเชื่อมั่นต่อข้อมูลที่ออกมา และแนวทางการบริหารจัดการน้ำมันในท้องทะเล
ถือว่ารุนแรงมากในช่วงที่เป็น high season นะฮะปกติแล้วนักท่องเที่ยวจะเริ่มเที่ยวปรากฏว่าวันที่ ยี่สิบห้า มีน้ำมันดิบรั่วไหล ก็เป็นการยกเลิกการจองเกือบทั้งเกาะ ยกเลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็มี ก็ทำให้เกิดภาวะชะงักงันด้านการท่องเที่ยว ทำให้อาหารที่ซื้อสต็อกมาไว้จะขายก็ก็ขายไม่ได้ ผลกระทบตรงนี้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ มันน่าจะยาวนานเป็นสิบปีครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจากข้อมูลนะฮะมันมีน้ำมันดิบรั่วไหลที่อ่าวเม็กซิโก เวลาผ่านไป ยี่สิบ ปี จับปลาหมึกขึ้นมาปรากฏว่าปลาหมึกยังตาบอดนอกเหนือจากการเยียวยาผู้ประกอบการแต่ละอาชีพแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเยียวยาแค่วันสองวันจะจบนะครับเพราะผลกระทบมันยาวนานอย่างกรณีของนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาจะ plan นะครับจองล่วงหน้าสองปี อันนี้ก็ถือว่าก็เป็นความสูญเสียระยะยาว ส่วนนักท่องเที่ยวคนไทยตอนนี้ถือว่าเขาก็ชะลอตัว มันจะเป็นสองเด้งเฉพาะหน้าเลยนะครับเจอโควิดเสร็จปั๊บเสม็ดที่โดนเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับเรื่องของโควิดเนี่ยและจากนั้นเนี่ยมันก็มาเจอเรื่องของน้ำมันดิบรั่วไหลนะครับซึ่งเป็นข่าวดังไปทั้งโลกเด้งที่สามก็คือว่าอนาคตของเราตอนนี้ จะอยู่ที่ไหนใครที่มาช่วยเหลือและจะช่วยเหลือเยียวยาเราได้นานแค่ไหน
การตรงนี้ไม่ว่าจะคราบน้ำมันเข้าหรือไม่เข้ามันได้รับผลกระทบแล้วทุกๆสถานที่ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงตั้งแต่หาดแม่ลำพึงมาจนกระทั่งมาถึงเกาะเสม็ดแล้วยิ่งวันที่มีข่าวว่าดาวเทียมชี้พุ่งตรงมาที่เกาะเสม็ดทุกคนไม่อยากเห็นภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็เลยยกเลิกไปเลยอาหารทะเลทานได้เหรอคะ <laughs> ก็จะมีคำถามอย่างนี้ต่อมานะคือเราจะต้องบอกว่าความวิตกกังวลของเราคืออะไรก็คือหนึ่งสารเคมีที่สลายคราบน้ำมัน มันไปอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วมันจะคงอยู่กับเราได้นานแค่ไหนสารเคมีนี่เป็นสิ่งที่อันตรายมากที่สุดสำหรับสุขภาพแล้วยิ่งต่างชาติเนี่ยเขาจะรู้สึกเลยว่าไม่ปลอดภัยเมื่อปีห้าหกที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องไปตรวจหาสารก่อมะเร็งทุกปีมันเป็นผลกระทบที่เราไม่สามารถที่จะประเมินค่าได้
ล่าสุดผลกระทบที่เกิดขึ้นคงไม่หยุดแค่ที่จังหวัดระยอง เพราะมีรายงานพบก้อนน้ำมันดินขนาดเล็ก สิบ ก้อน และตะกอนละเอียดสีดำขึ้นเกยตื้นบริเวณหาดกินรีจังหวัดชลบุรี และก้อนน้ำมันดินขนาดเล็กจำนวนมาก บริเวณหาดนภาธาราภิรมย์จังหวัดระยอง แม้เหตุผลทางวิชาการมีข้อมูลความปลอดภัยมาหักล้างความกังวลของคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยว แต่หลายคนก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆ เพราะไม่รู้ว่าการฟื้นฟูจะใช้เวลาอีกนานแค่ไหน สิ่งสำคัญคือใครจะเป็นคนรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และป้องกันไม่ให้ซ้ำรอยอีก